เรื่องรางเลิกงามยามดีกับการเลิก
ครับ เลิกงามยามดีครับผม
การเลิกเขาเจอกับแอดบัตบังก็
ใช่ครับ ก็วันนี้มางานเปิดตัว ไม่ใช่งานเปิดตัวเปิดตัวไปมาสองวันแล้ว แต่ว่ามาที่ Pop Up Store ครับผมของทาง Color Culture ครับก็พี่เพิ่ง rebranding ใหม่ด้วยครบรอบ สาม ปีพอดีครับผมก็เลยมาจัด Pop Up Store ที่ One Bangkok ครับ
มีความพิเศษยังไงฮะกับการ rebranding ครั้งนี้
ก็การ rebranding ครั้งนี้นะครับ ก็เราจะปรับเปลี่ยน direction ของทาง Color Culture ใหม่ให้มันรู้สึกว่ามีความโตขึ้นด้วย แต่ยังมีความสนุกของตัว identity ของแบรนด์อยู่ แต่ว่าก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเออเราได้ใช้มันทุกวันจริงๆ แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นมากๆ
อย่างคอลเลคชันนี้มีความพิเศษแตกต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงครับ
คอลเลกชันนี้ใช่ไหมครับ ก็ คือสำสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับผมก็สามารถซื้อสินค้ากลับไปได้เลยนะครับ ปกติจะเป็นการ pre-order แล้วก็คอลเลกชันนี้นะครับ เรื่องสีหรือว่าเรื่องเอ่อ material ต่างๆ ก็จะแตกต่างกับของคอลเลกชันที่ผ่านๆมาทั้งหมดเลย
เป็นไงบ้างครับการออกแบบ
การออกแบบรอบนี้
ลูกเล่นอะไร
ก็จะรู้สึกให้มันมีความแบบว่ามีความ cool ขึ้นครับผมมีความแบบว่าเรียบขึ้น แต่ก็ยังมีความสนุกของตัว character ต่างๆที่แบบทุกคนได้เห็นอยู่ ตัวนี้
ตัวตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คือ
ตัวนี้ชื่อวูดดี้ครับอีกตัวนึงชื่อชับบี้
อ่ะมันมันมาที่มาอย่างไงครับวูดดี้กับชัฟฟี่
มันเป็นมันเป็นงานศิลปะ
อ่า
งานศิลปะไม่มีขอบเขต เป็นเรื่องของจินตนาการ ก็เป็นเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัว main character ครับผมของทาง Color Culture มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าเออเรา develop มันมา เปลี่ยนหน้าตามันมาจนมันกลายเป็นตัวนี้เลยครับ
สีสันที่เราใส่เข้าไปในตัว บุคลิกของแต่ละสองตัวคือต่างกันเลยนะสีสันที่ใส่ลงไป
ใช่ครับ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนชับบี้ก็จะมีความแบบว่าซนๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยวูดดี้ก็จะมีความเท่มากกว่า
เนี่ยฮะพอเห็นแบบแฟนคลับให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ดีใจครับดีใจก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ เพราะว่าไม่ได้แบบว่าห่างหายจากการออกอีเวนต์ไปนานสักพักหนึ่งด้วยครับผมแล้วก็พอได้กลับมาเจอแฟนทุกคนก็ดีใจมากๆครับ
อย่าง store ที่นี่จะเปิดกี่วันยังไงนะพี่
ก็ Pop Up Store ที่นี่ก็จะเปิดถึงวันที่ สี่ มกราคมครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้มาดูสินค้าของจริงได้ครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าของทาง Color Culture นะครับ ได้ที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท color culture dot store นะครับ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ครับ ขายตรงค่ะ สแกนเลยค่ะ
คิดว่าหลังจากนั้นยังมี store อยู่ที่นี่ไหมฮะหรือว่าแค่ช่วงนี้แล้วก็จะเก็บ
store ก็จะถึงวันที่ สี่ มกราคมใช่
อย่างในคอลเลคชันที่มีรูป ปริเอาเสื้อผ้าฮะมีรูปแบบกี่รูปแบบยังไงครับ
โหเยอะมากครับ รอบนี้ก็จะมามีผ้าพันคอทั้งหมด สาม แบบครับผม มีตัวสเวตเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับผมสองลาย แล้วก็จะมีคาร์ดิแกนทั้งหมด สาม สี มี hoodie อีกสองสี มี beanie อีกสาม T-shirt อีกสอง กระเป๋าสอง charm กระเป๋าอีกสองครับ ทุกอย่าง
ยัง pre-order ยัง pre-order ได้ใช่ไหม
ยังยังได้อยู่ ตอนนี้ก็คือเปิดขายแล้วครับ
ยังได้
พร้อมส่งแล้ว แล้วก็ สินค้าบางอย่างก็ที่นี่ก็เริ่มหมดแล้วด้วย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะ restock ทั้งหมดใหม่ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ครับก็สามารถไปซื้อออนไลน์ได้ด้วย
ทุกรูปแบบคือพี่ลงรายละเอียดเองหมดเลย
ใช่ครับ ก็จะเป็นคนเลือกแบบว่าทุกๆงานแบบว่าหมายความว่า material ต่างๆอะไรเงี้ยทางทีมก็จะเป็นคนคัดกรองมาระดับหนึ่งครับผมสุดท้ายพี่ก็จะมา final ว่าฟอนต์ใหญ่ขนาดนี้โอเคไหมเทคนิคการตัดเย็บเป็นยังไงควรจะปักแบบไหนหรืออะไรเงี้ยก็ก็จะดูทุกอย่าง
ทำไมละเอียดรอจังลงรายละเอียดเยอะจังเรา
ก็อยากให้ทุกคนได้ของที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเป็นคนชอบแบบว่าแต่งตัวอยู่แล้วด้วยเราก็จะรู้ว่าแบบเอออะไรที่มันแบบว่าที่มันดีมันก็จะอยู่ใน
อ่า
detail จริงๆอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้รับของที่มันดีที่สุดจริงๆ
ให้ฝากหน่อยประกันสำหรับแบรนด์
ได้ครับยังไงก็ฝาก Color Culture ด้วยนะครับ เดินทางมาครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับผมเป็นปีที่ สาม แล้วก็ฝาก Pop Up Store นะครับผมที่นี่ด้วยที่ One Bangkok นะครับ ก็สามารถมาดูกันได้จนถึงวันที่ สี่ มกรานะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่เลยครับผมตั้งแต่วันมะรืนนี้เป็นต้นไปครับ
ห่างหายจากการออกงานอีเวนต์ไปนานหนึ่งวันเลยที
สมควรเลยครับ
ไปทำอะไรมาคะลูก
ทำงานทุกวัน
เออ
ก็แบบว่ามีงานแบบว่า ช่วงนี้เป็นซ้อมครับ ช่วงนี้เป็นซ้อมด้วยแล้วก็มีเพิ่งถ่าย เอ็ม วี จบไปตัวหนึ่งด้วยครับ
อืม
แล้วก็เตรียมตัวงานสำหรับคอนเสิร์ตต่างๆ แล้วก็โชว์ที่จะถึงปลายปีทั้งหมดครับ
แต่ถ้าปลายปีนี้ปีมีโชว์เยอะมากเลยเหมือนกันนะที่ต้องขึ้นเวทีเขาดาว
ก็สามโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเยอะอยู่ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
แต่ละโชว์เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยอ่ะพี่มองพี่ดีแล้ว
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับ ก็จริงๆรู้สึกว่าทำงานช่วงนี้สนุกมาก แล้วก็ชอบอากาศด้วยแบบเริ่มเย็นๆแล้วด้วย
แต่จริงช่วงนี้มันเป็นช่วงพักผ่อนนะคุณก็ต้อง plan ที่จะต้องไปเที่ยวนั่นนู่นนี่นะ
ใช่ไหมพี่หนุ่มช่วงพักผ่อนเนาะ
เออ
คนก็จะไปท่องไปเที่ยวเนาะ
เออ
ไปพงไปพักไปทงไปเที่ยว
เออ
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเรายังรับได้เลยร่างกายยังไหวก็ยังอยากจะรับงานอยู่
อยากแต่โชว์แต่ละโชว์มันต้องมีความแตกต่างกันเพราะแต่ละเวทีมันคือคนละเวทีเลยนะจริง
ใช่ครับ ก็พยายามทำโชว์สามโชว์เนี่ยให้มีความต่างกันทั้งหมด แล้วก็เอ่อตัวแบบว่า detail ต่างๆภายในโชว์เนี่ยก็จะแตกต่างกัน song list ก็จะแตกต่างกันด้วยครับ
ๆคุณบิวกิ้นเขากลับมาแล้ว
คุณบิวกิ้นคือใครอ่ะ คุณ
ยังไงฮะได้เจอกันหรือยังอาจจะเจอกันบ้างหรือยังพีตั้งแต่เขากลับมา
กลับมาแล้วฮะ ยังไม่ได้เจอเลย ที่จริงต้องเจอกันแล้วครับ ที่จริงแบบว่าวันสองวันที่ผ่านมาต้องเจอกันแล้ว ก็ที่จริงอาทิตย์นี้ต้องเจอเขาทุกวัน
แต่ยังไงเขาป่วย
เขาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ เขาป่วย
เออ
แต่ถ้าแบบว่า หนูไปอยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ย หนูกลัวเขาจะแบบมาติดไง
อ่า
เขาอาจจะห้ามใจไม่ไหวมาอยู่ใกล้หนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ส่ง ส่งกำลังใจยังไงฮะ
ก็มีโทรมาครับ ก็เช็คตลอดว่าแบบว่า
มัน delay มัน delay มัน delay คำพูดของเธอเมื่อกี้มัน delay
อ๋อ
เขาดูไลฟ์ไง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ส่งกำลังใจตลอดครับผม
เออ
ก็ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วเขาบอกเมื่อวานก็ก็มีไข้ขึ้นสูงแล้วก็บอกว่าหนาวสั่นเลยนะครับแต่ว่าก็ เขาน่าจะไปกินยาเรียบร้อยแล้วหาหมอเรียบร้อย
ก็แสดงว่าเดี๋ยวพอตอนซ้อมนี่มันก็ต้องแบบว่าเออเร่งรัดกันมากขึ้นเพราะว่ามันจะต้องจิ้นคู่นี่นะ
ใช่ครับก็ก็ตอนซ้อมก็คงกลับมาเจอกันแบบว่าเยอะขึ้น ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปก่อนนะคะ
แต่งานงานเราคู่ของงานคู่ของเราสองคนก็จะมีต่อเนื่องเลยใช่ไหมพี่
ก็จะมีต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีหนังด้วยปีหน้าครับผม
อืม
วันที่ยี่สิบมีนาก็จะฉายแล้วแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทครับโปรโมทหนังเรื่องซองแดงแต่งผีอย่างเมื่อวานก็ไปโปรโมทมาครับแล้วก็จะเจอกันอีกยาวๆนะครับพีพีกับบิวกิ้น
ถามเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจะพี่จอยกับทีมเนี่ย
ใครไม่อะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ยังไม่อ่านไลน์
หนูไม่อ่านทุกคน
เขาอ่านเขาพิมพ์ไปแล้วพี่ก็ไม่อ่าน
หนูไม่อ่านไลน์ทุกคนจริงๆหนูอ่านไลน์แม่ไหม
อ่า
หนูชอบโทรศัพท์มากกว่า
อ่า
ไลน์ไม่ค่อยอ่านจริงๆ
อืม
น้อยใจอะไร ส่งไลน์มาแต่ละอย่างส่งมาให้โอนค่านู่นค่านี่
โอ้
ใครจะไปอ่าน
เออ เขากลับมาเขามีของ เห็นไหม
เป็นเรื่องของการโอน
อ่า เขากลับมามีของขวัญมาให้มึงไม่ติดมือมาให้มึงไม่ดี
ไม่เห็นเลยอ่ะพี่หนุ่มไหนอ่ะของขวัญนะเนี่ยรอตั้งนานเนี่ยบอกว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้อ่ะ
เออ เขาบอกเขาตัวเขาก็เป็นของขวัญแล้วไงดี
ตัวเขาคือของขวัญ
เออ
พร้อมสายพันเอ ก็ไม่ไม่ต้องซื้อของขวัญหรอกครับหมายความว่าจริงๆแบบว่ากลับมาก็ดีใจก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
เออ พี่ก็ไปไม่ถูก
ไม่เขินอ่ะไม่เขินอ่ะ หนูก็คิดถึงเขาหนูก็คิดถึงเขา
เออ
แต่เขาคิดถึงหนูเปล่าไม่รู้ไง
เขาคิดถึงเราไงเขาคิดถึงเราเขาคิดถึงเราไง
ก็หายป่วยไวๆจะได้แบบว่า เดี๋ยวจะไปกอดหนึ่งที
เวลาเขาเปิดเขาอ้อนไหม
อะไรนะครับ
เวลาเขาเปิดเขาอ้อนไหม
เขาป่วยเขาอ้อนไหมเขาป่วยเขาน่าจะแบบว่า ดีเลย ก็เขาป่วยเขาจะ เขาจะไม่ค่อยอ้อนนะส่วนใหญ่เขาหลับครับผมเขาน่าจะเพลียๆครับ
อ่า
พี่ขาดขาดบิวกิ้นได้ไหมเขาบอกเขาขาดหนูไม่ได้สั้นๆพอได้แต่ถ้ายาวๆเนี่ยเขาจะเหงา
ให้เขาขาดหนูยาวๆเขาจะเหงา
ขาดหนูบ้าง หนูขาดเขาได้ไหม
แต่สำหรับหนูชีวิตหนูขาดเขาไม่ได้นะ ก็เขาเป็นคนสำคัญเขาเป็นคนสำคัญ
ไปสัมภาษณ์กันต่อ เพลงเออใช่เมื่อกี้พี่เองพูดบอกพี่ไทยมีเพลงไปเพลงหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นเพลงจะออกในช่วงปีใหม่เลยหรือว่าหลังปีใหม่ดี
ก็จะเป็นช่วงหลังปีใหม่ต้นปีครับผมต้นปีหน้าก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จไปแล้วเป็นซิงเกิลใหม่เลยครับ หลังจากอัลบั้ม Unread จบตอนนี้ก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่จะเปิดตัวในอัลบั้มถัดไป
เขาเปิดมาปีใหม่ก็ได้ซิงเกิลใหม่มาเลย
ก็ได้ซิงเกิลใหม่เลยทำงานทุกวันจริงๆแล้วก็ปีใหม่ปีหน้าก็จะเป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตแบบเยอะมากๆเลย
ซิงเกิลใหม่จะเป็นไงฮะสำหรับ
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับก็จะเป็น เอ่อตัว เอ็ม วี เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากทุกๆ เอ็ม วี ที่ถ่ายมาเลยมันก็จะมีความเป็นเพลงตอบเองพูดไม่ได้เนาะ ความใหม่ๆแล้วกันเดี๋ยวรอติดตาม
ความใหม่ๆอ่ะ ให้ เอ็ม วี ยังจึ้งเหมือนเดิมไหมคะ
รอบนี้ก็จึ้งอยู่
เมื่อไหร่จะชวนเขามาเล่นดนตรีพระเอก เอ็ม วี ของเรา
เขายังไม่เห็นพาหนูไปชวนหนูไปเล่นเลย แต่เดี๋ยวจะต้องแบบว่ามีแบบว่าโปรเจกต์อีกหลายๆอันเลยครับที่ต้องแบบว่าร่วมทำด้วยกันก็ จะได้ไม่เบื่อไง เดี๋ยวเป็นแฟนเบื่อเห็นหน้าบ่อย
เขาบอก เอ็ม วี เขาแบบไม่ได้ลงทุนมหาศาล
เออสู้สู้สู้พีพีไม่ได้
โธ่พี่หนูไม่ใช่แบบว่าผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะ จะมีตรงมีตังแบบนั้นน่ะ เอ็ม วี เขาลงทุนเท่าไหร่พันกว่าล้านหรือเปล่า
เขาบอกว่ายังไงก็สู้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ได้เลยมีของเรา
พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ก็แบบว่าทำแบบเท่าที่จะทำได้ทำให้ดีที่สุดมากกว่า
โอเคนะ โอเคขอบคุณจ้า ขอบคุณครับพี่
ทุกคนต้องพาดหัวข่าวว่า
ถ้าดูข่าวว่า
ทำอะไรขาดก็ไม่ได้
ดูข่าวเขาไม่ได้
หนูขาดเขาในชีวิตไม่ได้ ขาดเธอเหมือนขาดใจ
พี่มาที่ก่อน